สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์วิสิทธิ์เหมือนทองแท้ สาขาธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม ครับ
ผมสารวัตรอนุกูล สาขาการจัดการธุรกิจการบินครับ เอ ไอ จี สาม ครับ
kittisak Saesiao ครับ สาขาการจัดการธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทิวาจันทานนท์สาขาธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชาพรชัยรัตน์ สาขาธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรวรรณีสำโรง สาขาธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประกายวันทองสุข สาขาธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณิตาจำปาชื่น สาขาธุรกิจการบิน เอ วี ไอ จี สาม ค่ะ
อ้าว เนี่ย เรามีเกมใหม่มาเล่นด้วย เกมแบบหลบท่ออ่ะ พอเราโดนท่อปุ๊บนกมันก็จะล่วงหัวแตกตาย
โอ้น่าเล่นไหนลองเล่นดูซิว่าได้เยอะไหม
แป๊บนึงนะ เรายังไม่ตาย ลองดูนี่เดี๋ยวผมว่าตายอีกแล้ว
สวัสดีเพื่อนอาร์ตอาร์ทำอะไรกันอยู่วะ
อ๋อกำลังเล่นเกมอยู่มันมากเลยซัน
โธ่ตายอีกแล้วเนี่ย เล่นไม่ผ่านสักที แย่มากๆเลยเนี่ยเล่นมากเล่นยากมาก
เหรอวะเกมอะไรวะเนี่ย
ๆ เกม Flappy Bird
แต่มันก็น่าเล่นดีเนาะ
เหรอเล่นยังไงวะ
กดกดกดแล้วนกมันก็จะบินขึ้น
เย้สุดยอดว่ะเกมไฮโซน่า
เห็นป่ะแล้วก็ทำคะแนนไปเรื่อยๆ
เล่นยากไหมวะ
ก็ลองเล่นดูสิ
ลองเล่นหน่อย หมดอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเพื่อน
เอาเฮียตายเลยกูชิบหาย ยากว่ะกูได้ข่าวว่าเกมนั้นระวังแล้วด้วย
เฮ้ยสวัสดีทุกคนทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังคุยกับแอปตัวเนี้ยอยู่อ่ะที่เป็นปลอมๆอ่ะ
อ๋อเออแต่ก็ได้ข่าวใน network เหมือนกันว่ามีเกม Flappy Bird ปลอมกำลังระบาดหนักเลยเว้ย
จริงเหรอจ๋า เราจะรู้ได้ไงแอปที่เราโหลดมาเนี่ย มันเป็นของจริงหรือของปลอมหรือเปล่าอ่ะ มีวิธีการตรวจสอบยังไงจ๋าช่วยบอกเราทีสิ
วิธีสังเกตนะเออปลอมหรือไม่ปลอมนะก็แบบว่ามันจะมี จะทำให้เสียค่าบริการต่างๆอ่ะเออแล้วก็อาจจะส่งจะมีการส่งข้อความเพิ่มเติมอืมจากผู้ใช้งานที่ติดตั้งแอปนั้นอ่ะ
นอกจากนั้นก็แอปเหล่านี้อาจทำให้ส่งผลต่อผู้ใช้บริการหรือข้อมูลรั่วไหลได้ทางโทรศัพท์และไม่โทรศัพท์ของคุณอ่ะ
จริงเหรอซัน
จริงดิ
เฮ้ยซันลองดูให้เราหน่อยดีว่าของเราในแอปปลอมไหม
เฮ้ยอาร์มแย่แล้วเพื่อนเป็นแอปปลอมว่ะ
เฮ้ยอาร์ตทำไงดีเราลบแอปนี้ทิ้งไปเลยดีกว่าหาเกมใหม่เล่นกันปลอดภัยกว่านี้
เฮ้ยอาร์มนั้นเราคิดว่าเราลบแอปนี้เลยดีกว่าไหมมันรู้สึกอันตรายต่อโทรศัพท์เรามากเลยอาจจะทำให้ ติดไวรัสก็ได้และจะต้องเสียเงิน โดยใช้เหตุอีกต่างหาก
ใช่อาร์มว่าก็ลบเลยดีกว่าหาเกมใหม่เล่นดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา
เออ
จ๋าตอนนี้มีเกมอะไรน่าเล่นบ้างอะ
งั้นเดี๋ยวจ๋าจะแนะนำเกมใหม่ให้เล่นนะเออตอนนี้มีเกมกำลังฮิตเลยเออชื่อเกมเศรษฐีสนใจเปล่า
สนใจสิงั้นเราไปดูเกมใหม่กันเลยดีกว่าพวกเรา
เออ เออ
ไป
ค่ะสาเหตุที่เกม Flappy Bird เนี่ยมีคนทำแอปปลอมขึ้นมาเนี่ยก็เนื่องจากว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเกิดอยากจะถอดแอปออกจาก store นะคะแล้วก็ภายในเวลาไม่นานเนี่ยก็มีคนทำแอปปลอมลอกเลียนแบบขึ้นมานะคะแล้วก็การตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่คาดไม่ถึงนั่นคือมีแอปที่คล้ายคลึงแล้วก็เป็นแอปใหม่นะคะก็มาจาก Android Flappy Bird นะคะเอ่อถูกปล่อยจำนวนมากนะคะซึ่งกำลังแพร่กระจายทางออนไลน์ในขณะนี้นะคะแล้วก็กำลังจะอาละวาดหนักในตลาดค่ะ
ผลกระทบที่ได้รับ แอปปลอมดังกล่าวจะถูกค้นพบให้ดาวน์โหลดอยู่ใน Android Store ของ Google Flappy Bird ปลอม หลอกให้ผู้ใช้ส่งข้อความโดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้เสียค่าใช้จ่าย อันที่ไม่พึงประสงค์ แอปเหล่านี้ยังทำให้ข้อมูลเกิดการรั่วไหลด้วยค่ะ
แนวทางป้องกันความปลอดภัย หนึ่ง แนะนำให้ผู้ใช้ Android ระมัดระวังเมื่อทำการติดตั้งแอป เนื่องจากบรรดาอาชญากรไซเบอร์กำลังหันมาหาประโยชน์จากเกมยอดนิยมต่างๆ สอง แนะนำให้ผู้ใช้มือถือ ติดตั้งแอปรักษาความปลอดภัยบนมือถือ เช่น Trend Micro Mobile Security เพื่อทำการตรวจสอบก่อนดำเนินการติดตั้งค่ะ
ค่ะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีด้วยค่ะ
ค่ะ หนูคิดว่าก็ควรจะระมัดระวังตัวเองในการใช้เทคโนโลยีนะคะเพราะว่าในเดี๋ยวนี้ค่ะตอนนี้มันแบบมีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเยอะนะคะถ้าเกิดแบบเราไม่ระวังตัวเองเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเหยื่อทำให้เราเสียหายได้ค่ะ
แล้วคิดยังไงคะกับการแบบมีเว็บปลอมเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะว่า เราเราจะคิดป้องกันยังไงอะคะ
เว็บปลอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เวลาจะเข้าใช้บริการเว็บเราก็ควรจะตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ให้ดีก่อนค่ะ ถ้าเราแน่ใจแล้วว่า ยู อาร์ แอล นี้เป็นเว็บที่เราต้องการเข้าจริงๆก็ควรจะเข้าค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราไปเข้าเว็บปลอมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเสียหายได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเอ่อการป้องกันในการใช้เทคโนโลยีหน่อยค่ะว่าคิดยังไงคะ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราควรจะมีการป้องกันในด้านการใช้เทคโนโลยีเพราะว่าปัจจุบันก็คือจะเป็นการใช้อย่างแพร่หลายทุกคนก็คือจะใช้เทคโนโลยีกันหมดถ้าเกิดว่าเราไม่มีการป้องกันใดๆเลยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ใช้ค่ะ
แล้วคิดยังไงกับการมีเว็บปลอมเกิดขึ้นคะ
ก็รู้สึก อันตรายค่อนข้างอันตรายนะคะเพราะว่าเว็บปลอมเนี่ยอาจจะสามารถหลอกเอาข้อมูลของเราเป็นการโจรกรรมเอาเงินของเราไปใช้ถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังการใช้งานเนี่ยก็ จะแบบ เขาเรียกว่ายังจะมีผลเสียหายต่อตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราจะป้องกันยังไงคะแบบ ใช้เว็บไซต์ในการป้องกัน
ค่ะก็คือเราควรที่จะมีสติเวลาใช้ใช่ไหมคะแบบเห็นลิงก์อะไรแปลกๆก็อย่ากดเข้าไปหรือควรที่จะแบบ มีความรอบคอบในการใช้งานค่ะ
กลุ่มผมขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
No need to know my name. Just remember what I gave. Little bit love I have. I wonder if save the day. Oh God, send me a lover. No, not this one and now. He will burn in my fire. See how we can.